ไม่อร่อยก็อร่อยว่าซั่นนะ รอแป๊บหนึ่งนะ กินเสร็จแล้วก็ต้องกินยา แซ่บหลาย กินข้าวกินข้าวไม่อร่อยมานานแล้ว ร่วมสองอาทิตย์แล้ว แซ่บหลาย กินข้าวกินข้าวไม่อร่อยมานานแล้ว ร่วมสองอาทิตย์แล้ว สดเนาะ ก็เลยทำให้มันแซ่บ ของอะไรก็ช่างนะถ้าสดสด มันก็จะได้รสชาติ เราก็คือบังคับกินแต่ว่า ว่าแซ่บก็แซ่บว่าสั่น
น้ำบัด
กินน้ำพริกกะปิ มันสด
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็สึกบังคับเถอะ อ่า อ่า
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็สึกบังคับเถอะ แซ่บหลาย หน่อไม้
น้ำบัด
เราก็ถือบังคับกินแต่ว่า ว่าแซ่บก็แซ่บว่าสั่น
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็ถือบังคับเถอะ เอาหน่อไม้สดๆค่ะ สดจากกอ หวานหวาน เอาหน่อไม้สดๆค่ะ สดจากกอ หวานหวาน ลำบากเหมือนกันนะคะ
กินแล้วก็ไปหาป่าทลายโจรมาหยำ
นี่ค่ะแซ่บเวอร์ที่อร่อยแตกต่างกัน เอาหน่อไม้สดๆค่ะ สดจากกอ หวานหวาน แซ่บหลาย กินข้าวกินข้าวไม่อร่อยมานานแล้ว ร่วมสองอาทิตย์แล้ว เอาหน่อไม้สดๆค่ะ สดจากกอ หวานหวาน เจ้ากะปิ ไข่เจียวชะอม กินเขาเป็นหมูย่าย ทำถูกจังหวะก็จะ ได้ดี อ่า
น้ำบัด
อืมได้เยอะอยู่ ได้จังหวะเนาะ ได้จังหวะฝน
บ้านถึงช่วง
อืม
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็สึกบังคับเถอะ แล้วน้ำใหม่สดๆค่ะ สดจากกอ หวานหวาน เราก็ถือบังคับกินแต่ว่า ว่าแซ่บก็แซ่บก็สั่ง ได้เยอะอยู่ ได้จังหวะเนาะ ได้จังหวะฝน
บ้านถึงช่วง
อืม โรคแพ้อากาศนี่ก็ กินน้ำพริกกะปิ มันสวยเราก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง ต้องไปตัดมา แล้วก็มาต้ม อืม จิ้มเจ้า อื
น้ำบัด
ม เพิ่งได้กินข้าวนี่แหละค่ะ แสบหลายแสบหลาย กินน้ำพริกกะปิ มันสด ไม่อร่อยก็อร่อยวะท่านนะ รอแป๊บหนึ่งนะ กินเสร็จแล้วก็ต้องกินยาเจ้ากะปิ ไข่เจียวชะอม กินเขาเป็นหมูย่าย ไม่อร่อยก็อร่อยวะท่านนะ รอแป๊บหนึ่งนะ กินเสร็จแล้วก็ต้องกินยา กินน้ำพริกกะปิ มันสด อ่ะ หมดแล้วเหรอ
อืม
อ่ะไปกินไหวแท้ แซ่บบ่ ไม้เราก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง ต้องไปตัดมา แล้วก็มาต้ม อืม จิ้มเจ้า สดเนาะ มันก็เลยทำให้มันแซ่บ ของอะไรก็ช่างนะถ้าสดสด มันก็จะได้รสชาติ
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็ถึกบังคับเถอะ แซ่บหลาย หน่อไม้ เพิ่งได้กินข้าวนี่แหละค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย สดเนาะ ก็เลยทำให้มันแซ่บ ของอะไรก็ช่างนะถ้าสดสด มันก็จะได้รสชาติ ไม้เราก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง ต้องไปตัดมา แล้วก็มาต้ม อืมจิ้มเจ้า ปลา ลำบากเหมือนกันนะคะ
กินแล้วก็ไปหาป่าทลายโจรมาหยำ
นี่ค่ะแซ่บเวอร์
บุญน้ำบัด แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็ถึกบังคับเถอะ ทำถูกจังหวะก็จะ ได้ดี ลำบากเหมือนกันนะคะ
กินแล้วก็ไปหาป่าทลายโจรมาหยำ
นี่ค่ะแซ่บเวอร์ที่อร่อยแตกต่างกัน ไม่อร่อยก็อร่อยวะท่านนะ รอแป๊บหนึ่งนะ กินเสร็จแล้วก็ต้องกินยา
แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บ
ก็แซ่บ ก็ถึกบังคับเถอะ เพิ่งได้กินข้าวนี่แหละค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย สดเนาะ ก็เลยทำให้มันแซ่บ ของอะไรก็ช่างนะถ้าสดสด มันก็จะได้รสชาติ เริ่มอยากกินนู่นอยากกินนี่แล้วก็ กินได้แล้วทีนี้ ข้าก็ I love you
น้ำบัด
เจ้ากะปิ ไข่เจียวชะอม กินเขาเป็นโมย่ายไม้เราก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง ต้องไปตัดมา แล้วก็มาต้ม อืม จิ้มเจ้า ได้เยอะอยู่ ได้จังหวะเนาะ ได้จังหวะฝน
บ้านถึงช่วง
อืม กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ปีนี้ก็งามงามข้าวไรซ์เบอร์รี่เรา ถ้าจะไว้เราก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง ต้องไปตัดมา แล้วก็มาต้ม อืม จิ้มเจียว อืม จิ้มน้ำพริกกะปิ มันสด ลำบากเหมือนกันนะคะ
กินแล้วก็ไปหาป่าทลายโจรมาหยำ
นี่ค่ะแซ่บเวอร์ ทำถูกจังหวะก็จะ ได้ดี